สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกันสามเล่มนะครับ มีทั้งที่เป็นขนาดสาลิกาแล้วก็ขนาด พกพานะครับ เล่มนี้ยาวสามนิ้วครึ่งเฉพาะใบอยู่หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้เป็นสาลิกาสามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับ สวยงามมากเลย สามารถนำเหน็บกระเป๋าได้ บางคนก็อาจจะนำไปเลี่ยมขึ้นห้อยคอก็ได้นะครับ สามกษัตริย์เงินทองนาคสวยๆเลยครับ ตัวตรงตัวเหน็บเขาจะเป็นนาคนะครับ วงแหวนตรงนี้ก็เป็นนาคที่เหลือก็จะเป็นเงินเป็นนาคเป็นทองสลับฟันปลากันไป สวยงามนะครับ ด้ามงาฝักงาทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ จะเป็นมีดที่อยู่ในช่วงยุคกลางๆถึงยุคปลายๆนะครับ มีดแบบนี้ เสมาใบโพ <coughs> ช่างฉิมนะครับ เสมาใบโพช่างฉิม ศิลปะฝีมือช่างสุดยอดเลย <coughs> เก่าสวยงามมากๆนะครับ ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่านะครับ เล่มนี้ราคาสุดพิเศษด้วย ดูการเข้าข้างของเขานะครับ ตรงกันแน่นแห้งเปี้ยเลย ไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับ สภาพมีดดูดีมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ได้มาจากตระกูลข้าราชการนะครับ แถวนครสวรรค์นะครับ เล่มนี้ มีเล่มเดียวด้วย แล้วก็เป็นสามกษัตริย์เงินทองนาคด้วยนะครับ หายากมากเลยครับ อยากรู้ราคาอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อสอบถามมาได้ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ โพช่างฉิมนะครับ กระหนกดอกไม้ล่องเลือดลายกระดูกงูทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามชัดเจนนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นขนาด พกพานะครับ ทั้งสองเล่มนี้จะเป็นมีดจักรนารายณ์ฝีมือช่างสอนกันทั้งคู่เลยนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ แปดนิ้วครึ่งเฉพาะใบห้านิ้วนะครับสำหรับเล่มด้ามงาฝักไม้เล่มนี้ สวยมากเลยเหมือนกัน งาเก่าๆฉ่ำๆแห้งๆนะครับ สองกษัตริย์นาคเงินเล่มนี้ได้มาจากชาวบ้านแถวหนองโพนะครับ ด้ามงาฝักไม้ สภาพมีดยังดูดีอยู่เลยนะครับ ข้างในใบมีดก็เป็นแบบนี้ครับทุกคน จักรนารายณ์ฝีมือช่างสอนนะครับ สวยงามมากๆเลยเล่มนี้ ใครที่อยากได้มีดเทพสัตตานะครับ ลายจักรนารายณ์ สวยๆเก่าๆถึงยุคทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนี่ก็ ลองดูสองเล่มนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งด้ามงาฝักไม้ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่เล่มนี้นี่ขนาดกำลัง พอดีเลยครับ หายากนะครับ ลวดลายพวกจักรนารายณ์จะสร้างออกมาน้อยนะครับ ข้างแน่นๆแห้งๆนะครับ ครับไข่เขียวๆนะครับ ก็เป็นความเก่าของเขาเนาะ การเก็บรักษาความเก่าคนเราเก็บมีดไม่เหมือนกันนะครับ แต่อ้ำได้มาแบบไหนก็ปล่อยไปแบบนั้นนะครับ สภาพมีดยังคงดีอยู่เลย ความฉ่ำของงาสุดยอด <coughs> ร่องรอยการแตกลายงาสวยงามชัดเจนนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นด้ามไม้ฝักไม้ครับทุกคน เล่มนี้ก็สวยเหมือนกัน ความยาวเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้ว เฉพาะใบก็จะอยู่ที่ หก นิ้วนะครับ เล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ลวดลายจักรนารายณ์ฝีมือช่างสอนเหมือนกันนะครับ การเขาทำมาจากทองเหลืองหรือทองฝาบาทแบบโบราณนะครับ แหมก็เช่นกัน ไม้เก่าๆแห้งๆนะครับ ทันยุคถึงยุคแน่นอน ขนาด สิบ นิ้วใบ หก นิ้ว ก็ถือว่าเป็นขนาดพกพาที่กำลังดีนะครับ ผู้ชายจับก็ ถือว่ากำลังพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ เนี่ยครับ ลวดลายเก่าลึก ถึงยุคแน่นอนนะครับ จากนารายณ์ฝีมือช่างสอน สวยงามเก่าแก่นะครับ ดูขลังมากๆเลยครับเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มียันตัวอุนะครับ แล้วก็อักขระยัน สไตล์จักรนารายณ์นะครับ ตรงข้างเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนเล่มเมื่อกี้เลย จะ อุดให้เป็น แผ่นๆไปเลยนะครับ อุดด้วยโลหะ แต่ว่าข้างในที่อยู่ในข้างก็คือมวลสารต่างๆนั่นแหละครับ มีดแห้งแน่นดีไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ได้มีดไปแล้วมีดจะ มีรอยขยับเขยื้อนของ ตัวใบกระถางนะครับไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมดูมีดทุกเล่มต้อง ไม่มีตำหนินะครับถ้ามีตำหนิอะไรก็จะแจ้งไว้ในคลิปอยู่แล้วนะครับ เช่ามีดกับผมเนี่ยก็ สบายใจเรื่องตรงนี้ได้เลยนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้ ง่ายๆสบายๆครับ ก็วันนี้ก็นำมาให้ชมประมาณนี้เนาะทุกคน ใครชื่นชอบสนใจ มีดจักรนารายณ์นะครับตอนนี้ มีอยู่แค่สองเล่มนะครับที่นำมาให้ชมกันเลย ยังไงก็ ชื่นชอบสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของอยากบูชาติดบ้านติดตัวติดรถติดหิ้งพระติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ราคาเริ่มต้นของด้ามไม้ฝักไม้ก็จะคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทประมาณนี้นะครับ ส่วนลวดลายอื่นๆแล้วก็ มีด รูปแบบอื่นๆยังไงก็ ทักมาคุยกันโทรมาสอบถามกันจะดีที่สุดเนาะ รวมถึงประวัติความเป็นมาต่างๆด้วยว่า มีแต่ละเล่มได้มาแบบไหนนะครับมีทุกเล่มมีประวัติหมดเลยยังไงก็ ถ้าท่านใดชื่นชอบสนใจก็ฝากด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ